เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรียนรู้สู้โรคนะคะ ช่วงที่แล้วคุณหมอก็ได้อธิบายให้เราฟังถึงวิธีการรักษาของโรคนิ่วในถุงน้ำดี ซึ่งในผู้ป่วยที่มีอาการหนักคุณหมอก็จำเป็นต้องทำการผ่าตัดค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมอย่างไรบ้าง และหลังผ่าตัดไปแล้วต้องดูแลรักษาตัวเองยังไง ไปฟังจากคุณหมอกันเลยค่ะ ถามเรื่องการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดค่ะคุณหมอสำหรับคนไข้ที่จะต้องเข้ามาผ่าตัดเรื่องถุงน้ำดีเนี่ยค่ะจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องการเตรียมตัวนี่ เหมือนกับการผ่าตัดทั่วไปครับก็คือโอเคในกรณีที่คนไข้แข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็ เตรียมตัว เหมือนการผ่าตัดทั่วไปงดน้ำงดอาหารมาก่อนผ่าตัดไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่แค่ในบางกรณีอย่างเช่น คนไข้ที่มีภาวะโรคหัวใจ
อืม
หรือคนไข้ที่มีเรื่องของถุงลมโป่งพอง
ค่ะ
พวกนี้ต้อง มีการเตรียมตัวก่อนผ่าตัด เพราะว่าหลังผ่าตัดเนี่ย เรามีการ ใส่ลมเข้าไปในช่องท้องในระหว่างผ่าตัดในคนไข้ที่เป็นโรคถุงลมโป่งพอง
ค่ะ
บางทีกรณีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดสูงกว่าปกติ
อืม
คนไข้อาจจะมีภาวะเรื่องของเหนื่อยหรือ
ค่ะ
มีอาการหอบหืดเป็นขึ้นมาหลังผ่าตัดได้
ค่ะ
ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้จะต้องมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษก็คือ
ค่ะ
ต้องพบอายุรแพทย์
ค่ะ
เช็คให้พร้อมก่อนที่จะทำการผ่าตัด
ค่ะ ต้องดูว่าร่างกายสามารถ รับการผ่าตัดได้ไหม
ทน ใช่ทนการผ่าตัดได้หรือเปล่า
ค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วถ้าหากสมมติเป็นกรณีพิเศษที่ยังไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ล่ะคะจะมีวิธีการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ยังไงบ้าง
ในกรณีกลุ่มคนไข้ที่ ยังไม่พร้อม
ค่ะ
ก็คืออาจจะมีโรคประจำตัวเยอะ
ค่ะ
หรือ ร่างกายไม่แข็งแรง
ค่ะต้องรักษาให้หายเป็นเคสไปก่อนไหมคะถึงจะผ่าได้
นะครับ ใช่บางทีมีโรคหัวใจที่ยัง ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องอยู่เราจะดูว่ากรณีนั้นเร่งด่วนกว่านะครับ
อ๋อ
ก็อาจจะไปรักษาทางนู้นให้ดีขึ้นก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทางนี้มาจัดการทีหลัง
ค่ะ
ในกรณีที่ไม่ได้เป็นถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันนะครับอันนี้ต้องเป็นกรณีไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้ากรณีที่ถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันต้องผ่าตัดด่วน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือจำเป็นละกรณีจำเป็นทิ้งไว้อาจจะอันตรายถึงชีวิต
ค่ะ
ก็อาจต้องมีการเตรียมตัวหนึ่ง ก่อนผ่าตัดต้องมีการให้ยาให้ อายุรแพทย์มาดูนะครับหลังผ่าตัดเราต้องเตรียม ห้องผ่าตัดเตรียมห้อง ICU สำหรับคนไข้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อื มค่ะค่ะเมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วคนไข้จะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนานเท่าไหร่คะคุณหมอ
ก็โดยปกติแล้วหลังผ่าตัดเนี่ยจะอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 1-2 คืนก็กลับบ้านได้แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านต่ออาจจะสักประมาณ1สัปดาห์ หลังจากตัดไหมหรือว่าในกรณีที่ไม่ได้ตัดไหม
ค่ะ
แผลให้แผลหายดีก็สามารถกลับไปทำงานได้เลย
อ๋อไม่ได้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานขนาดนั้นเพราะว่าไม่ใช่ผ่าตัดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาต้องมีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ เรื่องการดูแลตัวเองนะครับเรื่องอาหารนี่อันดับแรกเลย
ค่ะ ค่ะ
จะต้องเลี่ยงอาหารที่ อาหารมันๆอย่างเช่นข้าวขาหมูที่มีอาหารมันๆมากๆอาหารแกงพวกน้ำกะทิเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องพยายามเลี่ยงนะครับหรืออาหารมื้อหนักๆอย่างเช่นบางคนตัดเสร็จไป
ค่ะ แต่ละของชอบของหลายๆคน ค่ะค่ะ ค่ะ
ทานบุฟเฟ่
อืม
อย่างนี้ก็จะจุกแน่นท้องขึ้นมาได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้ถุงน้ำดีเราอาจจะไม่มีแล้วช่วยย่อยไม่ทัน
ไม่มีแล้วใช่ทำงานไม่ทัน
ค่ะค่ะในส่วนอื่นๆนะคะคุณหมอเรื่องของการออกกำลังกายสามารถทำได้ไหมคะ
ปกติเลยครับ
ค่ะ
ถ้าหลังจาก1สัปดาห์ไปแล้วคนไข้แข็งแรงดีฟื้นตัวดี
ค่ะ ค่ะ
สามารถออกกำลังกายแต่ว่า
ค่ะ
ออกกำลังกายชนิดที่จะต้องมีการปะทะอย่างเช่น เล่นฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลอย่างนี้อาจจะยังไม่ได้แต่ว่าอาจจะเดินจ็อกกิ้งอะไรอย่างนี้ได้ครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะคุณหมอคะต้องรับประทานยาควบคู่ในการรักษาไปด้วยไหมคะหรือว่าใช้วิธีการผ่าตัดอย่างเดียว
ปัจจุบันนี้ยานี่ยังได้ผลไม่ค่อยดียาที่ใช้ในการสลายนิ่วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังได้ผลไม่ดีซึ่งถ้า
ค่ะ
ระหว่างที่มีตรวจเจอเนี่ยก็คง เรื่องยาเนี่ยคงไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ ค่ะอยากให้คุณหมอย้ำในเรื่องวิธีการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองไม่ให้เกิดเรื่องของโรคนิ่วในถุงน้ำดีหน่อยค่ะเพราะเห็นคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดกับใครก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็วิธีป้องกันนะครับอันนี้ ส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่เรื่องของนิ่วในถุงน้ำดี สาเหตุที่เกิดก็อย่างที่บอกไปมันติดข้องกับเรื่องอาหารนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เพิ่มมาอีกอันนึงก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์ซึ่งตรงนี้เราอาจจะป้องกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ในครอบครัวถ้าใครมีนิ่วในถุงน้ำดีเราอาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อันนี้ปัจจัยนี้อาจจะป้องกันไม่ได้
ค่ะ
แต่ปัจจัยหนึ่งที่สามารถป้องกันได้นะครับสามารถที่จะช่วยได้คือ1เรื่องของอาหารเป็นหลักเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาหารที่ควรจะเลี่ยงก็คืออาหารที่ประกอบด้วยคอเลสเตอรอลที่สูง
ค่ะ
ประเภทมันๆนะครับ
ค่ะ
หรืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตที่ปริมาณมากหรือชนิดที่ว่าหวานเยอะๆนะครับพวกนี้มันจะ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นสะสมเป็นไขมัน ในร่างกายอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าเราเลี่ยง2ตัวนี้เราเชื่อว่า โอกาสที่ทำให้เกิดนิ่วจะลดลงนะครับ
อืมค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมทางบ้านอีกสักหน่อยไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ
ครับก็ปัจจุบันนี้เรามีการตรวจ สุขภาพตรวจเช็คสุขภาพกันมากขึ้นแพร่หลายมากขึ้นนะครับนั้นเนี่ยเราจะตรวจพบ
ค่ะ
ตัวนิ่วในถุงน้ำดีโดยที่ ไม่เคยมีอาการมาก่อนบางครั้งอาจจะมารู้สึกกังวล
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่ามีข้อสงสัยหรือว่า ไม่แน่ใจตรงไหนผมแนะนำว่าถ้าตรวจพบนี่ควรจะมาพบแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ในปัจจุบันเรายังไม่สามารถควบคุมไขมันที่สร้างจากภายในร่างกายได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไขมันภายนอกที่มาจากอาหารก็เป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้โดยการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่หลีกเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงซึ่งมีในเนื้อสัตว์ทุกชนิดนอกจากนี้นะคะก็ยังควรหลีกเลี่ยงอาหารทอดที่อมน้ำมันอาหารใส่กะทิรวมทั้งขนมหวานหรืออาหารที่มีน้ำตาลสูงเพราะว่าจะถูกเปลี่ยนให้เป็นไขมันได้ถ้าหากว่าเรากินในปริมาณที่มากค่ะ เรื่องของการดูแลสุขภาพและการรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมจะส่งผลเสียหรือผลดีต่อร่างกายก็อยู่ที่คุณผู้ชมเป็นคนเลือกนะคะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเรียนรู้สู้โรคแล้วนะคะถ้าหากว่าอยากดูรายการของเราย้อนหลังหรือว่าออนไลน์แล้วก็ได้เลยค่ะที่ www.ramachannel.tv นะคะและพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้าค่ะวันนี้หมดเวลาของออมแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ